คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ หนึ่งร้อยสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญและมั่นคง นำพาสังคมและวิถีชีวิตของประชาชนให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนด้วยหลักพุทธธรรม คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนาโดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง องค์ประกอบ หนึ่งจุดหนึ่ง รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติและหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษเป็นประธานกรรมการ หนึ่งจุดสอง ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นรองประธานกรรมการ หนึ่งจุดสาม ปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นกรรมการ หนึ่งจุดสี่ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นกรรมการ หนึ่งจุดห้า ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นกรรมการ หนึ่งจุดหก ปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นกรรมการ หนึ่งจุดเจ็ด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการ หนึ่งจุดแปด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นกรรมการ หนึ่งจุดเก้า ปลัดกรุงเทพมหานครเป็นกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ สอง อำนาจหน้าที่ สองจุดหนึ่ง เสนอแนะนโยบายมาตรการ และแนวทางการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนาเสนอต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองจุดสอง อำนวยการกำกับดูแล ติดตามผลการดำเนินการตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนาเสนอต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองจุดสาม พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการและมาตรการที่เกี่ยวข้อง ก่อนนำเสนอต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองจุดสี่ กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการป้องกันและแก้ไขปัญหาทางพระพุทธศาสนา สองจุดห้า แต่งตั้งคณะอนุกรรมการในการดำเนินการต่างๆ สองจุดหก ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติมอบหมาย สาม คณะกรรมการตามคำสั่งนี้สามารถยุบเลิกหรือปรับปรุงองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ได้ตามความเหมาะสม ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ